สวัสดีครับ วันนี้พบกับกองทัพนะครับ ช่องสายันภูลานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถไฟ TOMY ทั้งหมดของผมนะครับ เนี่ยครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกส่วนให้ฟังนะครับ ว่าตรงไหนจะเป็นตรงไหน นี่นะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ตรงจุดตัดตรงนี้ ไปยัน ตรงนี้นะครับ จะเป็นรางเก่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ ยาวไปยันจุดตัดทางรถไฟ ตรงนี้ก็คือรางเก่านะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะมีจุดตัดทางรถไฟ2ที่นะครับ มีไม้กั้นทั้ง2จุด และตรงนี้ก็จะเป็นสถานีที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็เอามา modify แกะสติกเกอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวกล้องให้โฟกัสก่อน นี่ครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้ปากกาเคมีทำนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็วางตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับ จะเป็น ที่เก็บตู้สินค้านะครับ ตรงนี้เราสามารถทำให้ stop ได้ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถทำให้เป็น go stop ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นรถไฟสามารถวิ่งผ่านได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้รถไฟจะหยุดนะครับ ตรงสถานีเป๊ะๆเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ ใช้มือทำใช้มือโยกนะครับ เป็นก้าน ส่วนตรงนี้ผมซื้ออุโมงค์มานะครับ ผมตั้งชื่อไว้แล้วอุโมงค์ขุนตาล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถจักรของผมนะครับ โรงรถจักรบางซื่อ ซึ่งผมใช้รางทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางแยกใช้มือเหมือนกันครับ แต่มันจะไม่เหมือนกับแบบนี้ เพราะว่าอันนี้มันจะคล้ายๆสถานีนะครับ แต่วิ่งมาแล้วก็มันจะเป็นแบบเข้ามุมไปเลย แต่อันนี้มันจะวิ่งมาแล้วเราก็ต้องต่อรางโค้งเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะมีหัวรถจักรนะครับ EF 65 แล้วก็ EF 65 2คันนะครับ อันนี้เป็นขีด501 อันนี้เป็นขีด65 อันนี้จะเป็น EH 500-10 อันนี้ก็คืออะตอม 4406 ตัวแรงของเรานะครับ นี่นะครับ ถ้ารถไฟวิ่งมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าขนส่งสินค้านะครับ นะครับ ถ้ารถไฟวิ่งผ่านอุโมงค์มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าจุดตัดทางรถไฟ รถไฟวิ่งผ่านมามันก็จะลงเองโดยอัตโนมัติเลยครับ ทางจุดตัดทางรถไฟอีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ แล้วที่ผมคิดสนใจรถไฟ TOMY นะครับ ก็เพราะว่าผมนั้นอยากมีของเล่นรถไฟเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็เลยลองสั่งซื้อรถไฟ TOMY มาจากแอป Shopee นะครับ อันนี้ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ
โอเค
นี่ครับ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ รางใหม่ทั้งหมดซื้อมาจาก Shopee นะครับ ยกเว้นในพวกรางพวกนี้ครับ ไปซื้อแยกเอาเอง เพราะว่าหรือว่าไปซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้มีชุดแบบนี้นะครับ ต้องซื้อรางแยก มันต้องซื้อชุดที่มีไอ้แบบเนี้ยนะครับ สองอัน มันถึงจะได้แบบนี้ แล้วก็ต้องซื้อรางแยกกันด้วย ไอ้รถสินค้าเนี่ยก็ต้องซื้อแยกนะครับ อันนี้จะเป็นคอนเทนเนอร์ อันนี้ก็เป็นคอนเทนเนอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตู้น้ำมันนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย